สร้างสรรค์ความสุขในวันหยุดดีๆกับรายการพิเศษ สี่ พฤษภาคมนี้ แปดนาฬิกา ชมความงามของงานช่างสิบหมู่และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านบทเพลงสรรเสริญพระบารมี วันใหม่วาไรตี้ สิบนาฬิกาห้านาทีเปิดประสบการณ์ใหม่ในการสำรวจพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติของออสเตรเลีย Alive on the Road Special ถนนคนชีวิต สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีสร้างพลังบวกเพื่อก้าวข้ามปัญหาด้วยพลังของผู้ให้และผู้รับ บ้านพลังใจ สิบสามนาฬิกาชมเทปบันทึกภาพการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพิเภกสวามิภักดิ์ สิบห้านาฬิกาห้านาทีท่องเที่ยวเชิงสุขภาพทำสปาธรรมชาติที่บ้านโคกไครจังหวัดพังงาคนสู้โรค และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสัมผัสวิถีชีวิตชาวเกาะสำรวจโลกใต้ทะเลในมุมมองใหม่ที่จังหวัดตราดเที่ยวไทยไม่ตกยุคอย่าพลาดรายการดีเพื่อทุกคนในครอบครัวทาง ThaiPBS